ก็คุณหมอก็ให้ไปตรวจไปเอ็กซเรย์ปอด ก็เห็นเป็นจุดที่ปอดข้างขวาด้านหลัง แม่ก็เลยถามไปตรงๆว่า เป็นมะเร็งใช่ไหมคะคุณหมอ คุณหมอบอกว่า เป็นมะเร็งที่ปอด สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อชุติมาโกศลศักดิ์ค่ะ เป็นมะเร็งที่ปอดค่ะ ตอนแรกก็ไป หาคุณหมอเบาหวานที่ตรวจประจำ ก็คุณหมอเบาหวานก็แนะให้ไปทำแมมโมแกรม ผลออกมาก็ไม่เป็นอะไร ก็คุณหมอก็ให้ไปตรวจไปเอ็กซเรย์ปอด ก็เห็นเป็นจุดที่ปอดข้างขวาด้านหลัง คุณหมอก็ชี้ว่ามันโตประมาณ 1.3 เซน แล้วช่วงนั้นคุณแม่แบบช็อก แม่ก็เลยถามไปตรงๆว่า เป็นมะเร็งใช่ไหมคะคุณหมอ คุณหมอบอกว่า เป็นมะเร็งที่ปอด แม่ก็เลย ก็คิดมากเสียใจร้องไห้ คุณหมอนัดให้ไปพบคุณหมอเกี่ยวกับเคมีบำบัด ก็คุณหมอก็แนะให้ ทานยามุ่งเป้า แต่คุณแม่ก็ใจก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะ แต่ก็ลองทานดู ก็ทานไปได้คุณหมอบอกกำหนดให้ทาน 20 เดือน แต่คุณแม่ทานได้ 5 เดือน คุณแม่ก็มีอาการสู้ไม่ไหว แพ้ เพราะว่าระบบขับถ่ายไม่ดีเลย รู้จักนวัตกรรมapcoจากลูกสาวค่ะ ก็เลยมาทานไปแล้วก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ชีวิตประจำวันดีขึ้น ไม่เพลีย แล้วก็รู้สึกสดชื่น ร่างกายแข็งแรงขึ้น พักฟื้นหายจาก การ ผ่าตัดเร็วขึ้น ตอนนี้ก็ทานมาได้ประมาณ 3 เดือนแล้ว ก็ไปตรวจไปโรงพยาบาลไปตรวจเลือด แล้วก็ทำ CT สแกนปอด ผลออกมาก็ ไม่เจอมะเร็งแล้ว แล้วผลเลือดก็ดีขึ้นตามลำดับ ก็ทำให้คุณแม่มีชีวิตมีความหวัง มีความสบายใจสุขใจมากขึ้น เพราะว่าคำว่ามะเร็งก็เหมือนว่าเรา ใกล้ตายแล้ว เหมือนว่า อันนี้ก็พูดแบบชาวบ้านนะคะ เหมือนโลงศพเปิดรอเราแล้ว มีความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็ถือว่าโชคดีที่ได้ ใช้ นวัตกรรมของ apco ก็อยากจะบอกทุกท่านที่กำลังเป็นมะเร็งอยู่นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่าคิดมาก เรามีทางที่จะรักษาได้ ขอขอบคุณ อาจารย์พิเชษฐ์อย่างมากนะคะ ที่ท่านได้วิจัยงานของ apco เพื่อให้เราได้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ให้มีความสุข ค่ะ ขอบคุณค่ะ